ปารีสลุกเป็นไฟ มาแล้วภาพลิซ่าในชุดคาบาเร่สุดแซ่บ ได้ใจแฟนทั่วโลกไปเต็มๆกับอีกหนึ่งผลงานสุดปังของซุปตาสาวคนเก่งลิซ่าแบล็คพิงค์ลิซ่าลลิสา มโนบาลกับการร่วมโชว์คาบาเร่สุดพิเศษ 5 โชว์กับทีม Crazy Horse Paris ในวันที่ 28-30 กันยายนนี้ ล่าสุดวันที่ 28 กันยายนลิซ่าได้ทำการแสดงครั้งแรกได้รับคำชื่นชมมากมาย ขณะเดียวกันมีภาพของสองสาว แบล็คพิงค์ จีซูและโรเซ่ที่บินมาร่วมงานปารีสแฟชั่นวีค ก็ไม่พลาดเดินทางมาชมการแสดงพร้อม support ลิซ่าที่ Crazy Horse Paris ด้วยเช่นกัน เป็นมิตรภาพที่อบอุ่นน่ารักมากๆ แถมหลังจบงานลิซ่ายังได้ออกมาพบปะแฟนๆที่มารอบริเวณหน้าทางเข้า ไม่แปลกใจที่แฟนคลับทั่วโลกรักเธอมากมาย